ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาถอดขากระเดื่องวาล์วนะครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับก็คอมเมนต์มานะครับพี่น้องเรา อยากจะให้ถอด ขากระเดื่องวาล์ว นะครับ ตัวนี้ครับ อยากจะถอดบอกว่าถอดไม่ออกนะครับถอดยาก ก็มาถอดให้พี่น้องได้เห็นด้วยกันนะครับว่า มันจะออกยากหรือออกง่ายนะครับ ก่อนจะถอดนะครับอันนี้ถอดฝาวาล์ว ฝาครอบออกแล้วนะครับ และฝาคอคาบูออกด้วยนะครับจะให้ดีนะครับ เราต้องถอดเฟืองเราลิ้นนะครับเอาออกเลยนะครับ ตัวลูกเบี้ยวนะครับ ปลดสายพานนะครับ ก็ถอดออกไปเลยนะครับ ดันสลักออกไป แล้วเราก็มาถอด ออกไปเลยครับ ครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ ให้ดูตำแหน่งเดิมนะครับ ตอนที่เราจะประกอบคืนนะครับ นี่ครับบ่าบ่าตัวนี้นะครับ บ่าของตัวของ ของตัวกัมปูนะครับผมเรียกกัมปูตัวนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นบ่าข้างล่าง ตัวนี้นะครับมันจะลงมาติดพอดี นะครับติดกับบ่าตัวล่างนะครับ แล้วก็ ตัวข้างหน้านะครับ นี่ครับ ก็มีบ่าอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างเป็นฐานนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาติด นี่นะครับ จะชิดพอดี กับด้านนี้นะครับ ชิดพอดี เวลาประกอบนะครับ เอาตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้ถ้าถ้าเวลาประกอบตำแหน่งตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับสมมติว่าตัวนี้มันมันติดกับชิดกับบ่านะครับ แต่ว่า ด้านตัวขากดวาล์วนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าห่าง แล้วทีนี้เวลาสตาร์ทศูนย์ศูนย์ไม่ตรงกันนะครับ เวลาลูกเบี้ยว มันเดินนะครับมันมันมันจะบิดก้ามปูนะครับ จะบิดก้ามปู นะครับ จะไป ดึงกันนะครับ ลูกเบี้ยวมาเบียดแล้วมันจะ ลงบางทีมันมันไม่ตรงแล้วก็บาตัวนี้ มันจะไม่เสมอกันกับ ไอ ดี ไอ ดี ไอเสีย ไอ ดี ไอเสียมันจะไม่เสมอกันนะครับมันจะทำให้ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันจะเปิดวาล์วไม่ได้ จังหวะนะครับ เพราะว่าวาล์วก็ต้องการให้ อ่า วาล์วไอดีเปิดนะครับ แล้วก็มาวาล์วไอเสียเปิดมันก็ต้องปล่อยไปตาม ตามช่วงระยะของของการระเบิดนะครับเข้าออกนะครับ ครับมันเป็นระบบหนึ่งสองครับ ไอ้พวก เครื่องสี่จังหวะนะครับ ก็ นี่ครับใช้ไอ้ไขควง แบนนะครับหรือสกัดอะไรก็ได้นะครับให้มันพอดี นะครับ แล้วก็ตีออกไปเลยครับ นะครับค่อยๆตีออกไปนะครับกระแทกกระแทกนะครับให้พอประมาณนะครับ อย่าแรงเกินไปนะครับมันจะไปโดนอะไรแตกได้นะครับ ก็ให้ระวังนะครับ อย่างนี้ครับก็ตอกตอกเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ จะให้ดีก็อนุญาตนะครับเอาเท้าเหยียบนะครับ ครับก็ก็ตีนะครับกระแทกออกไปนะครับ สลับกันนะครับสลับกัน ระวังระวังไขควงจะไปโดนไอ้พวกโครงของเครื่องมันแตกนะครับระวัง แล้วก็ระวังนะครับ ใจร้อนไม่ได้ครับต้องใจเย็นๆ นะครับมันก็ขยับออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แต่อันนี้ตัวตัวที่ยังยังไม่ทำนะครับ ตัวนี้มันยังคิดนะครับยังคิดเลย ครับขยับดึงออกมาไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มัน เห็นไหมครับ มันจะออกแล้วนะครับทีนี้มาทำต่อครับเรื่อยๆครับ จะออกแล้วนะครับ อีกนิดเดียว ถอยไปเยอะนะครับถอยไปเยอะ ออกไปแล้วครับกระเด็นเลย มันก็ออกไปยากนะครับแต่ว่าเราพยายามกระแทก เรื่อยๆนะครับมันก็ออกนะครับแต่ว่าให้เราระวังไอ้ขาวาล์วนะครับเวลาตอก กระแทกไปไปติด อะไรให้ไปสับของโครงเครื่องเราแตกได้นะครับ พวกคอรู น็อตอย่างนี้นะครับให้เราหลีก สับประมาณนะครับกระแทกเรื่อยๆมันก็ออก นี่ครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็มาประกอบนะครับเอาออกตัวเดียวนะครับพอ พี่น้องคง คงพอเข้าใจนะครับในการถอดจะเปลี่ยนนะครับ เวลาเราใส่กลับนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็เอา นี่ครับขาตัวนี้นะครับ ของแกน ตัวกด ตัวกดนะครับ เพราะว่า ทางนี้เป็นทางกดอยู่แล้วนะครับ ทางกด ขาวาล์วนะครับ เสียบเข้าไปตาม ล็อกเดิมเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ขา ตัวก้ามปูนะครับ ตัวตัวนี้เป็นตัวแนวอยู่ข้างล่าง นี่ครับ จะเป็นตัวฉากตัวฐานไปติดตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูประมาณกะกะระยะนะครับ เอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับเอาตัวนี้ บาร์นี้นะครับก็อยู่ตำแหน่งนี้ครับนี่ตำแหน่งนี้ นี่ครับก็เข้าไป ให้เอา ให้เอาบาร์ตัวนี้ลงมาก่อนนะครับ มาคิดคิดทำง่ายๆนะครับอยู่ที่เราว่ามันจะได้พอดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เข้าไป นะครับขยับขยับพอเราใส่ใส่ปุ๊บแล้วก็ขยับ ตำแหน่งตัวนี้ตัวนี้จะพอดีกัน นี่ครับ อย่างนี้มันได้นะครับ นะครับพอเราโยกซ้ายขวานะครับมันมันมันจะ โอเคนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็หา อะไรมากดเข้านะครับ กดเข้า ถ้า ให้ดีก็ ใช้ นะครับตัวคาบปากกาคาบอย่างนี้นะครับ ครับ กดเข้าไปนิดหน่อยก็มาโยกดีดูนะครับโยกดูอีกทีว่า บ่านะครับบ่าตรงนี้บ่าตรงนี้ มันจะกลมกลืนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีฐานบ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีฐานบ่าตัวนี้ นะครับมันมันก็ไม่ยากนะครับ มันอยู่ที่เราครับอยู่ที่เรากะประมาณนะครับว่ามันได้มันก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็กดเข้าเรื่อยๆครับ กดเข้าครับกดเข้าไปนะครับ ครับ ครับก็ หมุนกลับมาก็ได้นะครับตีกลับมาอย่างนี้ก็มากดด้านนี้นะครับ ให้มันให้มัน เข้าได้เสมอกันนะครับ กดเข้าไปนะครับ ครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ แต่ว่าแต่ว่าเราก็ควรระวังบ่า ของปากกาคาบตัวนี้อย่าให้ไปเบียด กดกับ ขาวาล์วสปริงวาล์วนะครับมันจะเสียศูนย์นะครับ ให้มันประมาณพอดี นะครับ กลับมานะครับก็กลับมาอีกทีนะครับสลับด้านนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ก็มีฟรีอย่างนี้นะครับถ้าไม่ฟรีไม่ได้นะครับมัน มันจะไป เปิดตัวมันจะแตกนะครับของไอ้พวกบ่าพวกนี้นะครับ ต้องให้มัน ฟรีตัวได้นะครับนี่ครับ อย่างนี้ครับ นี่ได้ครับได้แล้วนะครับก็ตีกลับไปนะครับ มันมันง่ายๆครับของอันนี้นะครับ อยู่ที่เรานะครับ ทีนี้ พอลงปุ๊บนะครับเราก็ประกอบคืนนะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนอ่า แกนนะครับของชุดอ่ากระเดื่องวาล์วนะครับเสร็จ ทีนี้ ถ้าเราจะตั้งวาล์วด้วยนะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเราจะตั้งวาล์วนะครับ เราก็ต้องหาตำแหน่งหาตำแหน่งให้ลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ นี่คือคืออยู่สูงสุดนะครับหัวลูกสูบขึ้นบนสูงสุดนะครับ แล้วก็ หยุดนะครับพอ แล้วก็ มาใส่ นะครับ เฟืองนะครับลูกเบี้ยวนะครับ ก็ดูดูอันนี้ครับดูง่ายๆนะครับเขาจะมีลูกศรบอกนะครับ นี่ครับขึ้นข้างบนให้ขึ้นบนสุดนะครับ แต่ แต่สมมติว่า ศรไม่มี ให้เราสังเกต หัวตัวนี้ครับ จมูกตัวนี้จะนูนขึ้นอย่างนี้นะครับเราเอาขึ้นข้างบนเลยนะครับ เอาขึ้นข้างบนเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยที่จมูกสูงๆนะครับแล้วก็ จะมี ลูกศรขึ้นนะครับ ก็เอาขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนนะครับ นะครับทีนี้ก็ สลักเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับแล้วก็ แล้วก็ดึงสายพาน ทำมิ้งขึ้นเลยนะครับ นะครับสายพานนะครับ แค่นี้ครับ นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ทำไม่ยากนะครับ สำหรับพี่น้องยังไม่เคย นะครับอยากจะเปลี่ยนเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสกัดออกนิดเดียว แล้วก็เอาเสียบเข้าแล้วก็ กดเข้าแค่นี้เองให้ดูตำแหน่งบา ตัวล่างนะครับมันจะเป็นฐานของมันนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะครับเวลาเราพับ ออกมาข้างนอกมันจะมามามาขี่บ่าตัวนี้ก็คือตำแหน่งของเขานะครับ เวลาเราเอาเข้าไปมันก็เป็นตำแหน่งของเขาเหมือนเดิมนะครับ ก้ามปูก็ไปอยู่ตำแหน่งเดิม นะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ แต่อย่าใจร้อนนะครับ เวลากระแทกอะไรให้ดูเอาหัวเทียนออกก่อนนะครับ ถอด อ่า เราอ่า เฟืองเราลิ้นออกก่อนนะครับ มันมันไม่เกะกะนะครับ เราจะทำง่าย จะพับไปพับมาได้นะครับ เวลาเอาออกมันง่ายนะครับ เวลาเข้าก็ทำง่ายนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พี่น้องก็คงเอาไปทำกันได้ นะครับทำง่ายๆ ถูกใจก็ กดติดตามนะครับเผื่อมีอะไรดีๆจะทำออกให้พี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามชมนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ